เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้เป็น Toyota Altis ครับ ปี สองพันเก้า ขายเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถสวยๆสภาพดี ราคาไม่แพงนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทก็เอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย คันนี้เจ้าของขายเองเลยนะครับ ราคาดีแน่นอน ภายในก็ยังสวยครับ ไม่ขาดไม่โทรมนะครับ เป็นเบาะหนังสภาพยังดีอยู่เลย หน้าต่างไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดกว้างขวางครับ ราคาถูกๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ถ้าชอบก็ไปดูตัวจริง ไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ คันนี้ เกียร์ธรรมดานะครับ หน้าต่างไฟฟ้า เบาะหนังสภาพดีทั้งหน้าทั้งหลังเลย ไม่ขาด ห้องเครื่องก็ตามนี้นะครับ คันหน้าเรียบๆ เป็นท่อ ไอ ดี สแตนเลสครับ คันนี้ อึดทนไม่ต้องกลัวแตก สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไง ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ